สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ที่ท่าเรือสาทรหรือว่าท่าเรือสะพานตากสินครับ จะข้ามฝั่งไปวัดอรุณ ไปลงเรือกันเลยครับ อรุณลำใหญ่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนั้น30 ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศรอเรือ ข้ามไปฝั่งวัดอรุณนะครับ อันนี้จะเป็นตั๋ว 30 บาท เมื่อกี้จะเป็นตั๋ว 16 บาท ตั๋ว 16 บาทนี้เป็นเรือเล็ก 30 บาทนี้เป็นเรือใหญ่ ขอขึ้นข้างบนดีกว่าเนาะ
ตั๋วค่ะ ลงไหนจ๊ะ
วัดอรุณครับ ที่เห็นลิบๆชิงช้าสวรรค์นั่นคือเอเชียทีคนะครับ เอเชียทีค ซ้ายมือนี้คือโรงแรมชาเทรียม ตรงนี้ก็คือเอเชียทีคนะครับเอเชียทีค ตอนนี้เรือก็จะวนกลับไปที่ วัดอรุณไปทางสะพานตากสิน มาส่งคนที่ เอเชียทีค แล้วก็วนกลับ ริมเจ้าพระยามีแต่ตึกสูงๆเลยนะครับ ตึกคอนโดตึกสูงๆทั้งนั้นเลย อาคารที่เห็นอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้น เห็นหลังคาสีดำๆนั้นติดแผงโซลาร์เซลล์ครับนะ ประหยัดไฟ แผงโซลาร์เซลล์ ตึกนี้เล็กเรียวสูงมากดูสิ100 เมตรเลยมั้งนะ สูงลิบเลย ขวามือนี้ก็เป็นตึกร้างนะครับ ข้างหน้านี้เป็นเรือฟรีไปไอคอนสยาม ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือไอคอนสยามนะครับ
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Icon Siam Icon Siam. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
แต่ละท่าผู้โดยสารเยอะมาก
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าดินแดง และไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ Change here for ท่าดินแดง Quay Alight here for สำเพ็ง and เยาวราช Chinatown.
โหริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่มีแต่ตึกสูงๆทั้งนั้นเลยครับ ดูสิ แต่ตึกสร้างใหม่สูงๆทั้งนั้นเลย ฝั่งนี้เป็นRiver City โรงแรม River City อันนี้เป็นเรือเหมา เรือหางยาวเหมา โรงแรม สูงๆนี่เป็นโรงแรมบันยันทรีเรสซิเดนต์ บันยันทรีเรสซิเดนต์ ตรงนี้ปากคลองตลาด ปากคลองตลาด ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ต้องเลยสะพานพุทธไปสะพานพุทธอยู่ข้างหน้า ท่าราชวงศ์นะครับไม่ใช่ปากคลองตลาดตรงนี้เรียกว่าท่าน้ำราชวงศ์ ตรงนี้ก็เป็นสะพานพุทธนะครับสะพานพุทธ มองเห็นวัดอรุณอยู่ลิบๆแล้วนะครับใกล้จะถึงแล้ว วัดกัลยาณมิตร
วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัดอรุณ
เดี๋ยวก็จะลงเรือแล้วครับ
วัดอรุณ
เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเข้าไปถ่าย
For passengers alighting here,
ในวัดอรุณครับผม
please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังและก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.